พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพระไตรบนพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่ตรงหน้าอาสน์สงฆ์ใกล้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดกับพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาและทรงหยิบผ้าไตรประนมพระหัตถ์ปิ่นพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินและทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรม จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์วาดวาสโนพระราชอุปัธยาจารย์ทรงทอดผ้าไตรแล้วถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน การทอดกฐินเป็นการทานตามพระวินัยที่กำหนดตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุลองคมนตรีหรือผู้ที่มีพระราชดำริเห็นสมควรทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินหรือเชิญผ้าพระกฐินไปถวายณพระอารามหลวงสิบแปดพระอารามเรียกว่ากฐินหลวง โดยวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงสำคัญพระอารามหนึ่งปัจจุบันสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษารวมสามสิบสองรูปและสามเณรหนึ่งรูป หลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายเหรียญที่ระลึกเนื่องในการสถาปนาพระอิสริยยศเฉลิมพระนามพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเหรียญที่ระลึกคณะสงฆ์ถวายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื้อทองคำแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร สำหรับประเพณีการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชนไทยมีมาช้านานโดยมีทั้งพระกฐินหลวงและกฐินราชการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินของพระมหากษัตริย์จัดเป็นพระราชพิธีที่สำคัญประจำปีเป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์พระผู้ทรงเป็นพุทธมามกะและองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินหรือพระกฐินหลวงด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปแทนพระองค์รวมทั้งพระกฐินพระราชทานแก่พระราชวงศ์องคมนตรีหน่วยงานต่างๆคณะบุคคลและบุคคลเชิญไปทอดถวายยังพระอารามหลวงสำคัญสำคัญ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายถาปนสิริวัฒนภักดีวยาวัจกรวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกราบบังคมทูลเบิกผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเดิมชื่อวัดโพธารามหรือวัดโพสร้างขึ้นระหว่างปี สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสองร้อยสี่สิบหก สมัยพระเพทราชากรุงศรีอยุธยา ต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงมีพระราชาคณะปกครองตั้งแต่นั้นมา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมีการบูรณะใหม่และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดงานฉลองและพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาสเป็นวัดประจำรัชกาลต่อมาปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สามทรงบูรณะปฏิสังขรณ์อีกครั้งเป็นเวลา สิบหก ปีจึงเสร็จสมบูรณ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชทรงปฏิสังขรณ์พระรัศมีพระพุทธสายญาติและทรงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามทรงสถาปนาพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่สี่ขึ้นในวัดอีกองค์หนึ่ง ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมที่สำคัญอาทิพระอุโบสถพระวิหารพระเจดีย์ศาลาการประเรียนศาลารายพระพุทธรูปและพระมณฑปโอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดถวายพระพุทธปฏิมาประทับนั่งบนหลังช้างพระชัยหลังช้างซึ่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามร่วมกับเจ้าคณะใหญ่หนเหนือจัดสร้างขึ้นโดยเป็นศิลปะล้านนาโบราณขนาดฐานกว้าง สามสิบ นิ้วยาว ห้าสิบ นิ้วความสูง เจ็ดสิบสอง นิ้วเนื้อโลหะปิดทองคำแท้ทั้งองค์และเหรียญพระกริ่งพระพุทธยอดฟ้าทองคำเลี่ยมทองฝังเพชรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายเหรียญพระกริ่งพระพุทธยอดฟ้าทองคำเลี่ยมทองฝังเพชรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร
จากการตามเสด็จในหลวงพระราชินีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ของนายทหารราชองครักษ์พิเศษสามสาวที่มีโอกาสได้ใส่ชุดไทย ของอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์ ประภัสสรวชรหทัยพัฒน์ ชยุตรา วชิระพัฒโสภา สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนที่รู้มุมกล้องก็น่าจะเป็นอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์ หลายๆ ครั้งหลายๆซีนจะเห็นได้ชัดเลยว่าอรอนงค์นั้นจะหันหน้าใส่กล้องอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเดินแถว หรือไม่ว่าจะเป็นการยืนอยู่ในแถว ขณะกำลังทำพิธีก็ตาม มักจะหันหน้ามาใส่กล้องอยู่เสมอ และมีความน่าจะเป็นไปได้ว่าช่างภาพนั้นน่าจะมีความรู้จักมักจี หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ข้างของอรอนงค์ด้วยเช่นกัน มีความรู้มุมกล้องกันและกัน นอกจากนั้นยังพยายามที่จะหาจังหวะในการถ่ายใบหน้าของทางอรอนงค์ ไม่ว่าจะอยู่ในซอกไหนอยู่ในหลืบไหนก็ตาม มักจะติดภาพของอรอนงค์อยู่เสมอๆ ในขณะที่ประภัสสรและชยุตรา ก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ได้สนใจมุมกล้องแต่อย่างใด เหมือนเป็นความหิวแสงหาแสงของอรอนงค์เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีความโดดเด่นขึ้นมา แต่ในการออกงานในครั้งนี้คงจะสังเกตเห็นว่าบรรดาทหารราชองครักษ์นั้นถึงแม้ว่าจะใส่ชุดไทยทั้งสามสาว แต่ก็ไม่สามารถเดินบนพรมตามเสด็จได้ หรือจะเรียกให้ถูกต้องนั่นก็คือลาดพระบาท ลาดพระบาทหมายถึงพรมทางสำหรับปูลาดเป็นทางเดินของพระบรมวงศ์ชั้นสูง โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์และพระราชินี ซึ่งปัจจุบันใช้สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง เป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้ในความหมายว่าพรมทางเดิน หรือที่จัดปูไว้สำหรับเดิน สีที่ใช้และก็เห็นกันเป็นประจำก็น่าจะเป็นสีแดงหรือไม่ก็สีน้ำตาล ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวพร้อมชุดไทยและสายสะพาย แต่ก็ยังไม่สามารถเดินไปบนลาดพระบาทพร้อมกับพระมหากษัตริย์และพระราชินีได้ ความแตกต่างของสามสาวนี้ก็น่าจะเป็นสายสะพาย สายสะพายของอรอนงค์นั้นเป็นสีชมพู เป็นสายสะพายของท่านผู้หญิง ส่วนสายสะพายสีน้ำเงินของประภัสสรและชยุตรา เป็นสายสะพายของคุณหญิง สิ่งที่น่าสังเกตในงานนี้อีกอย่างหนึ่ง ทำไมนายทหารราชองครักษ์พิเศษ อย่างคุณหญิงนฤมลสัมผัส หรือคุณหญิงอนุสราสุขสวัสดิ์วัชราภรณ์ถึงไม่ได้รับอนุญาตให้ใส่ชุดไทยเหมือนกับสามสาว แต่กลับใส่ชุดนายทหารราชองครักษ์พิเศษ และนั่งอยู่แถวหลังของสามสาวชุดไทยนี้ แต่เวลาเดินนั้นกลับเดินนำหน้าสามสาวชุดไทย หากสังเกตให้ดีภายในงานจะเห็นมีคุณหญิงปราณีอุ่นพรม ที่ในบางช็อตบางซีนจะเห็นว่านั่งอยู่ทางด้านหลังของอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์ที่นั่งของคุณหญิงปราณีอุ่นพรหมดูเหมือนว่าจะไม่ได้กำหนด เพราะว่าบางครั้งก็จะนั่งอยู่ทางด้านหลังแต่เป็นทางด้านขวามือ บางซีนก็จะเห็นว่าขยับมาทางริมทางเดินทางด้านซ้ายมือ ซึ่งจะตรงกับทางด้านหลังของอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์ ยังเป็นที่น่าสับสนว่าความแรงความโดดเด่นของอรอนงค์นั้นยังมาเป็นที่หนึ่งอีกหรือไม่ ในขณะที่ว่าอีกสองสาวประภัสสรและชยุตรานั้นยังมีตำแหน่งเป็นเพียงแค่คุณหญิง แต่กลับมีโอกาสใส่ชุดไทยตามเสด็จออกงานด้วย และหลังจากนี้จนกระทั่งถึงสิ้นปีก็น่าจะเป็นการขับเคี่ยวกันอย่างหนักระหว่างอรอนงค์ ประภัสสร ชยุตราในการพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของกฐินพระราชทาน ที่ได้มีโอกาสไปเป็นผู้แทนพระองค์ ส่วนอนุสราก็ใช่ย่อยก็ยังคงตีตื้นตามขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนนฤมลสัมผัสถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งคุณหญิงเหมือนกับคนอื่น แต่ก็มียศเป็นถึงพลโทหญิง ส่วนพลโทหญิงคุณหญิงสุทัตตาภักดิ์บริรักษ์ภูมินทร์ดูเหมือนว่าจะมาแรงอยู่ช่วงหนึ่งแต่ก็เงียบหายไป จับตากันดูต่อไปนอกจากจะมีศึกของพลโทหญิงกับพลตรีหญิง ก็ยังมีศึกของท่านผู้หญิงและคุณหญิงอีกด้วย เนื่องจากในครั้งนี้ถึงแม้ว่าอรอนงค์นั้นจะได้รับตำแหน่งเป็นท่านผู้หญิงมีสายสะพาย สามารถที่จะใส่ชุดไทยเดินตามเสด็จได้ ในขณะที่ประภัสสรและชยุตรานั้นยังเป็นเพียงแค่คุณหญิง แต่ก็มีโอกาสที่จะใส่ชุดไทย ดังนั้นหลังจากนี้จับตาดูให้ดีจนกระทั่งถึงสิ้นปี มีการฟาดฟันกันอย่างแน่นอน งานนี้สิงห์เหนือเสือใต้สายอีสานร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำงานนี้รับรอง คนเล่นของสายดำสายมู ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา เจ้าคุณพระถือว่าเสียม้าเสียตำแหน่งเสียเก้าอี้ ถูกลูกน้องเก่าวัดรอยเท้าขนาดนี้คงยากที่จะมีโอกาสหวนคืนกลับมา และเพื่อนๆล่ะคะ เห็นอะไรผิดปกติในงานกฐินหลวงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อนๆคิดว่าเจ้าคุณพระจะมีโอกาสได้เดินทางกลับมาหรือไม่ ไปดูที่ความคิดเห็นใต้คลิปก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันว่า เจ้าคุณพระนั้นดูแลพระองค์ทีอยู่ที่ต่างประเทศ ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมา แล้วก็ไปเห็นความคิดเห็นของแอดมินที่ไปตอบ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจด้วยเช่นกัน เพราะว่าทางแอดมินก็ได้ไปแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าเป็นการดูแลทางพระองค์ทีจริง ณ ปัจจุบันนี้พระองค์ทีเดินทางกลับมาทำพระกรณียกิจ ทำไมเจ้าคุณพระถึงไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมาได้ แล้วยิ่งในกรณีที่เจ้าคุณพระนั้นเป็นคนโปรด ถ้าไม่ได้มีอะไรจริงน่าจะเดินทางกลับมาได้ ไม่ควรที่จะต้องทิ้งร้างจากเมืองไทยไปนานหลายปีถึงขนาดนี้ แล้วยิ่งมีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยในกรณีเดียวกันถึงสองครั้งสองครา มันก็มีความน่าจะเป็นไปได้ แล้วก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าคิดด้วยเช่นกันว่า ถูกสกัดจริงหรือไม่ แล้วใครเป็นผู้สกัด จะเป็นโจทย์เก่าหรือว่าจะเป็นโจทย์ใหม่ เพราะว่าในครั้งนี้ทุกๆคนก็คงจะเห็นว่ามีศึกนางในเกิดขึ้น แล้วคนที่มาใหม่ก็ถือว่าไม่เบา ถือว่าเป็นคนที่แรงพอสมควร ถึงขนาดที่มีข่าวระแคะระคายออกมาว่าในจังหวัดของเขานั้นไม่ได้มีรูปของพระราชินีหลงเหลืออยู่เลย ตามสถานที่ราชการหรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญหรือว่าตามถนนสายต่างๆ ล้วนแล้วแต่ไม่ได้มีรูปของพระราชินีขึ้นอยู่ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆ หน่วยงานราชการคิดอะไรกันอยู่ หรือว่าได้รับไฟเขียวจากใคร เพราะว่าเรื่องแบบนี้ทุกคนย่อมจะทราบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในแห่งหนตำบลใด ว่าพระราชินีสุธิดานั้นคือใคร แล้วใครคือพระราชินีของประเทศไทย แต่กลับปล่อยให้หน่วยงานหรือว่าในจังหวัดนั้นละเลยการตั้งหรือว่าการนำรูปของพระราชินีสุธิดาขึ้น มันก็อาจจะดูแปลกไป หรือว่าจะเป็นความจงใจ หรือว่าจะเป็นไฟเขียว ที่เป็นคำสั่งแบบลับๆแบบรู้กันในหน่วยงานราชการภายใน เป็นอันรู้กันว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ทหารราชองครักษ์พิเศษ หรือแม้กระทั่งหน่วย SAS คนอื่นๆด้วยเช่นกัน ถือเป็นนางต้องห้ามหรือไม่ เพราะว่าแต่ละนางล้วนแล้วแต่สวมใส่แหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย คนที่ได้รับการสถาปนาแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมา แต่คนที่ยังไม่ได้รับการสถาปนา กลับมีอำนาจหรือว่ากลับมีอภิสิทธิ์ที่จะทำอะไรต่างๆได้มากมาย ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก ปลายปีนี้กฐินพระราชทานจะร้อนฉ่าขนาดไหน เพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ